ฝุ่นแต่ปีกายนี่เนาะ
คุณตั้งใจ
อืม
ยังหมองกองคุณกันยัง นี่ ถ้าขึ้นอย่างตัวท่านบ่ใส่ถุงเนี่ย แต่ยังว่าจะใส่ไรลงไปลงไปทำไม มันงามโดน3 ปีเลยยังงามที่เก่าอยู่ มันจะใส่ให้เนี่ย เราใส่ให้ น้ำสางเนี่ย
ปีหน้า
มันเป็นเกิน
มัน
บ่กูลงมาสาม
ป๊าดมันคือแตกซินี่
แต่ตัวกาโยนเนาะกูขุดมาแต่ตากาโยนบึ้มบึ้มลง
จั่งซั้น โอ้
หัวมาสามมันสิได้นั่น มันสิได้มาหลบอยู่ได้แกนี่ นี่แกนี่กูลบแล้วเห็นบ่นี่บ่มีหยาเลย
ลกออกมันแตกกว่าเลย
แต่ก็เฮาลบ
มันรกหญ้า
ลบออกแกก็แล้วก็ ได้ พี่หมอดินนะมาวันให้นี่สองสามให้ขึ้นมานี่ ให้ละสอบเลย
มันบ่มีปุ๋ยเนาะหม้องนี้เนาะ
พี่หมอดินมาวันแจ็คสองแจ็คสามสอบให้ละสอบ
หม้องนี้
นี่แจกพอ
ใส่ไปนี่นั่นน่ะ
สามสอบ1,050 บาท สามสอบนี่ 1,050นี่นั่นอีก มันก็ได้รถแล้วสิใส่มันใส่นี่ว่านนี่ละว่านใส่น้ำนี่ละ แต่น้ำมันแห้งลงหากมันแข็งแรงมันถึงมากินมันจะ พอเข้มแห้งมันจะสู่ทุนได้ โอ้โหหลักคิดก็หก ไปพุ่นก็ลกคนมาที่ก็ลกที่
มันอิหยัง มันหัวหารรึ
ว่าเอาอยู่สวนยายจำมันก็ตาดีแท้ว่าซั่นห่วย ตาบ่ห่างเนาะตาก็ดีจัง นี่ทั้งที่พ่อลกก็ได้นี่ท่านผู้ใดลงมาสิงัวน้ำตาย่องสิมาสิดอก ไม่เกี่ยวหญ้าน่ะไปหอบไปให้งัวแล้วสิ มาลกหญ้า ไปเอาปุ๋ยมาจากอันนั้นปุ๋ยเอามาจากสามถุงมาใส่ให้นี่ให้นี่ใส่น้ำสนมานี่ ใส่ให้นี่ น้ำมันเลิก ดินเย็นไว้บ่ทันถึง น้ำเลิกหมองมันเป็นหลุมแห้งโพด กากันน้อยๆ นี่ไปลกเอากานี่เพราะเนี่ยรีดมาจากนั่นอยู่ แท็กซี่หามาอยู่มาสามนี่ สิไปลกเอาอยู่ดอกขอเล่าอยู่ ออกมาอันนั้นสิมาสามว่างหันมานี่ ถ้าลกได้หลายมัดเดียวหลายมัดถึงมาสามนี่
อืม แตกต่างกันนะสองไร่นี่
ที่ได้หัวกับผู้เลี้ยน
มันเฮ็ดหยังซุ่ม
นี่ก็เลย ตายแล้วผักไห้กูบ่ขึ้นดอกกูได้ขอมาปลูกไหม
ผักไห่นู่น
ผักไห้ กูหวนไปยังหัวมันยังอีกคนยังไข่ ว่ามาปลูกมันคุ้มดินมันสิมาขางนี่ล่ะ ที่มันยุ่งปลูกตัวนั่นเลย ปลูกอีบุกไปยังสีเอาหายแม่ลม เสียมลมใส่อีบุกเว้ยเขาใหญ่ แต่ว่าจังใดเนาะ คือดินใส่กับพ่อต้นเนาะ
ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์แนวใด
ไปใส่แกงหน่อไม้มันบ่เงินมันบ่ขมหวานแซ่บ หัวกับแกงได้ มันมักแต่เด้อปลาเข็ง มันมักปลามันมักปวก แม่มันคุนี่แหละ เจ็บ นี่บ่มันลักนี้ไปเลย พวกหูสีมันก็ ตัวเหลืองๆกับนั่นนี่แหละมัน ปลาบ่ทันตัวใหญ่มันกัดปากปลา
คือบ่เห็นโต
อันนี้มันบ่แต่เบิ่งเด้อ มันบ่หน่อยเด้อ เบิ่งน่ะเห็นบ่ หัวอาหารแน่ว่านหัวอาหารก่อนจังว่านปวกกันซั่นมันบ่กินหัวอาหารมันกินปวกก่อน ว่านหัวอาหารก่อนจังว่านปวก ปวกก็บ่ได้ว่านลงไปพุ่นได้เทกองไว้เห็นว่าลงไปพุ่นมันจานไปทั่ว จานไปทั่วปลาน้ำหาบ่เห็น อยู่ในสวนยางสี่หัว ไปเอา ที่สวนตำหมกหน้าที่แถวนั้นของผู้ดมหลาย ปลูกก้อนเก่า บ่ได้ออกมาหน้าก็สิไปเอามาไว้เบิด หูว่าปลาเข็งมันสิใหญ่ไว้ปานนี้โว้ย มันปิ้งแซ่บคือหยังตัวปลาเข็ง มัน แล้วแต่เพียงพอว่าสิเอาหลายๆหั่นพอได้เฮ็ดปลาแดกแน่ห่วย เว้ยเหี่ยวหมดเลย
มันก็ขาดตัว
เอาหลักมาสัก
ตัวขาดเบิดแล้ว
เอาขาดกระสร้างมัน ขาดกระสร้างมันมันยังบ่กัดปากปลาดีมันยังกินดี บอกหูสีก็กินได้อยู่แต่มันปักที่ซ้อมเบิ่งมันปัก มันกัดปากข้างปากปลาดุกนะ หัวมันฆ่าได้บัด นี่มันดี ผู้เขาเจ้าอันนั้นเขาเจ้าให้ขวาคนตัว ให้ใกล้ให้นกขุม พ่อเฒ่าบอกยอดเห็นสิยั่งบ่
โอ้ยฟงมาพี่
พงหันตัวเขายังว่าเอาขันให้แน่เอาลักเสียบนี่ลักเห็นมัน
อ๋อ มุมกล้องก็บ่ได้ตัว ไลฟ์สดเดะนี่ บ่มีการตัดต่อ ถ่ายเสร็จลงเลย
เนี่ยบ่คือหัวอาหารค่ะดูหา ไม่ยากอิหยัง พวกนี้ละปะ ไอ้นี่ที่ว่าแม่นคือเฮ็ดดีแท้กูก็เฮ็ดคือกันล่ะเพิ่นว่า เฮ็ดหยังซักลักแบบมึงนั่นล่ะเพิ่นว่า เดี๋ยว หัวอาหารหวานก่อน มันสั่นมันบ่กิน เอา ซ้ำนั่นล่ะ มีปวกก็บ่ต้องซื้อหลาย
หัวหาลงก่อน โอ้โธ่ แหม มาถ่ายมื้อนั้น
ไข่ใช่
ตัวทันใหญ่ปานนี้อยู่
ท่านได้เกียมยามมื้อแลงนำนั่นพอปนแล้ว อิ่มบ่ล่ะ ก็สิเอาปวกลงอยู่ดอกเบิ่งก่อน
ปวก
ปวก มันจังได้กินโค้มหัวกันกินตัวกัน อันนี้ก็จะเทลงนี้ เทลงนี้นี่
เทลง ในคอก
มันจังบ่ออกไปเบิดไว้มันคอยแหบกิน จังบ่ถิ่มเนี่ย ปลาดุกมาใส่ปลาขาว ผู้ออกไปปลาขาวก็กิน ถุงยางบ่ได้เอามาต่อยกินไว้นี่ ปลาดุกใส่ออกไป บ้างกินได้เด้หัวอาหารนั่นพูดละ ตัวกินก็กินอยู่ดอกตัวข้างนอก
พูนอ้าปากดูดใส่เลยดิ
นั่นนี่ว่ามันเป็นตะข่านหาเด้ มันใหญ่ไว้นี่มันได้กินปวกน้ำหัวอาหารน้ำ ตึ๊บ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 เบิ่งปลาเข็งเห็นบ่นั่นปลาเข็งมันบ่แม่นตัวน้อยๆเด้ ซื้อมาอีกจักร้อยมาลง ซื้อมาอีกจักร้อยมาลงมันได้ปิ้งอิ่มๆปลาดุกกูก็อยากได้อยู่มันบ่พอพัน กินไปเบิดไปเด้
เพราะสีมันเป็น
สีงามยังว่าน้ำน่ะ
ปลาดุก
สีงาม สีเป็นตะกิน ถ้าท่านกูสิว่าคันน้ำมันเสียล่ะตอกน้ำดันใส่ล่ะ เอาน้ำมันนั่นลงไปพุ่นบ่ดูดออกไปพุ่นเอาน้ำไม่ใส่ เนี่ย เขาเห็ดจังซั่นล่ะเขาเลี้ยงอยู่อั่นซุ่มไม่ใช่ค่ำเลี้ยงอยู่อุบล เนี่ยเขาเอานั่นได้เนาะน้ำเขา ดูดออกมันก็ ออกบ่อมันก็ขึ้นมานะ น่ะปลาเค็งอยู่แต่มันเด้ อยู่แต่เพิ่นเด้ ปลาตะเพียนนี่สิไปกินทางนั้นปลาตะเพียน
ปลาดุก ใช้ปลาเข็ง
พี่เด้จะบ้านครับดำๆเห็นบ่ นั่นปลาเข็งนั่นใหญ่เติบแล้วยังวะ ใหญ่ไว้ยังวะท่านกูว่ามันใหญ่ไว้ปะนี่เอ้ยบ่แต่ปลาตะเพียนกันใหญ่เนี่ยมองสองถึงมองสองแล้วปลาตะเพียนน่ะ แป๊บเดียวเดือนเดียว ซ้ำเดือนหนึ่งเหรอ <coughs>
หัวอาหารนี่ บ่กินเลยเนาะคุณ
คุณเห็นบ่การเอาหัวอาหารเอาปวกลงมันสิปล่อยถิ่มเลยหัวอาหาร มันมาปวกแต่ว่าก็เลี้ยงหัวอาหารน้ำยังอ้วน เจแต่ปวกมันบ่อ้วนเด้ใหญ่อยู่แต่บ่อ้วน <coughs> เอาหัวอาหารจักให้มันกินก่อนแต่อันเบิดก็ไปหากินคือเก่าคุณเห็นบ่ปลาเข็งปลาตะเพียนเห็นบ่ปลา กินหัวนั่นเด้ปลาตะเพียนกินหัวอาหาร แกก็ไปหากิน ปลาตะเพียนไปเป็นหมู่เด้ อุลุดอุลุดอุลุด คุณน่ะมันเปิดเบิ่งท้องได้บ่นี่ท้องเริ่มต้นขึ้นต้นขึ้น น่ะกันว่านออกไปเลยมันนั่นมันบ่คือเอา ใบมันก็หักลงมันเปียมันก็กิน แต่ว่ากูปลูกไว้ทั้งข้างมันบ่ได้เอามาเสียบอีกเอามาเสียบทั้งนั้นอีกอยู่ดอก อันปลาตัวใหญ่ขึ้นนี่บ่พอได้นี่ใบมันทำนี่ <coughs> สิเอาหักมาอีกอยู่ดอกมาเสียบอีกอยู่ เสียบไปนี่ ไปเลี้ยงปลา เพิ่นน่ะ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  มันออกมาหน้าสิฮักดูมันมาเสียบอยู่ <coughs> ปลาสลิดได้บ่หนึ่งแห้ง มั่งกินได้บ่ติงเลย
สาธุครับ
ต้องกล้วยห้องฟันลง ท้องไข่เริ่มไข่แล้วปลาเค็ง ปลาดุกตีออกไปปลาเค็งก็กินนะ ข้างนอก เออปลาตะเพียนเริ่มเข้ามาแล้วเพิ่น มันเป็นหมู่ไผหมู่มัน <coughs> ไม่ได้เอาเป็นซักไว้ยังสี่อีกแค่อันเอาขี้ข้วยมาลงเอาอ่อนมาลงมันเป็นตะไคร่ ตัดการบักพร้าวมาลง เปิดปลาตะเพียนใหญ่เติบแล้วติดม่องสองเส้นแล้ว บัดเพิ่นกินเนี่ยแล้วจังมาเบิ่งมันนี่บ้อนโอ้ย กินเนี่ยอิ่มแล้วมัน เจ็บครับเจ็บครับ
อ๋อมันกินจนเบิดเลยบ่ดิ
กินจนหมดกินจนหมด กินจนหมด ต้องให้ซุมือเฮาบ่ได้มามื้อเช้ามื้อแลงก็ต้องให้ซุมือ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นกินเพิ่นน่ะ เอ้าลืมห้ำแล้วมื้อนี้ ห้ำเมื่อวานผิวน้ำไปให้ปลาตะเพียนมันกิน แล้วกองใส่น้ำ
มันกินห้ำ
ปั้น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 แล้วก็วางใส่ เศร้าเศร้าปั้น มันกินห้ำปลาตะเพียน มันไม่ได้เลี้ยงยากเด้ปลาตะเพียน ผู้มักกันนั่นไว้หัน มักผักบุ้งไว้แต่เทลงใส่บำบัดน้ำ คุณมึงว่ามั่งเลย แต่ถ้าวันฟูไปตัวมัน ก็ได้กินอยู่หรอวะ อันบ่ถือแดดหลายก็บ่ดีเด้ล่ะ มันก็มักแดดน้ำอยู่ เบิ่งคันนั้นน้ำเย็นก็บ่มีปัญหา อันได้ตอกน้ำก็ดันน้ำใส่ หน้าแรงปกไปพร้อม
เบิดแล้วโอ้โหยัง
ซุ่มกินหัวอาหารก็กิน อิ่มเลยเด้ผลทองไข่ของหลงแดงปลาขาว เริ่มบ่อนแล้วคันอิ่มออกไปบ่อนอิ่มหมดเด้หัน เต็มท้องแล้ว ถ้าเราไปบ่อนอิ่มแล้ว ปลานิ่นคนนี้ร้องว่าคือบ่ปลานิ่นมานำจากนั่นเนี่ยว่าซั่น เลี้ยงร่วมกันได้ซุ่มนี่ บิ๊กวิน
ที่มีบ่อยู่หั่น
มีปลานิ่นก็3 บาทคือกัน
เอาปลานิลเนาะ
เออ
ปลานิลมาลอง
ปลานิ่นมานำก็ได้ ไปเอากัน มานำก็ได้ปลานิ่นมาลงพอได้ปิ้งนะ แต่ว่าขันน้ำอันนั้นเนี่ยมันอยากนอกไว้ซั่นล่ะปลานิ่น
อิ่มสิอิ่มแล้วปวกยังบ่ทันเบิดอยู่
บ่ทันเบิดแต่ว่าโตนบ่เข้ามากินก็บ่ได้กิน
ห้ารุ่นบ่
กินหัวอาหารแล้ว
โอ้ปลาเข็ง
โอ้เพิ่นมากินอีหยังอยู่โอ้นั่นเป็นปวก